พุทราป่าน้ำปลาหวานค่ะ พุทราป่านะคะ พุทราป่า ก็ล้างให้สะอาด ล้างซะให้สะอาดแล้วเราก็มาทำน้ำปลาหวาน น้ำปลาหวานก็มี น้ำตาลปี๊บ พริกชี้ฟ้า พริกป่น หอมซอย น้ำปลา กะปิค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนๆๆให้เข้ากัน ให้เข้ากันอย่างเงี้ย แล้วก็เอามากินกับ พุทราป่า พุทราป่าอันนี้มันก็มีหลายสายพันธุ์ อันนี้เป็นลูกเล็ก ลูกเล็กนี่น่ากินนะ ลูกใหญ่ รสชาติก็จะเปรี้ยวอมฝาด อืม ไม่เปรี้ยว ต้นนี้รสชาติหวาน หวานแล้วก็เนื้อออกเป็นทรายๆ เป็นเนื้อทราย อร่อย จิ้มน้ำปลาหวาน อืม อร่อยค่ะ พุทราป่าน้ำปลาหวาน เนี่ย เนื้อจะทรายๆ ถ้าแบบเนี้ย ถ้าลูกใหญ่นี่เนื้อจะกรอบ